สนับสนุนโดย ฟันธง .com ดูดวงกับอาจารย์ลักษณ์ผ่านฟันธงการ์ด โดยไม่ต้องเสียนาทีละ 9 บาท โทร 02-515-9222
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมลักษณ์เรขานิเทศมาพบกับท่านผู้ชมในสายใยไทยสายใยเชื่อมใจคนไทยทั่วโลกตอนสุดยอดฟันธงครับทุกวันจันทร์และวันอังคารเรามาพบเจอกันในเวลา 9:55 น.ถึง 10:10 น.และไปรีรันในเวลา 02:10 น.ครับตามเวลาประเทศไทยใครที่สนใจก็ติดตามตามนี้นะครับ ทุกวันจันทร์และวันอังคารผมจะฟันธงดวงชะตาของท่านที่เกิดใน12ราศีทุกวันจันทร์จะเป็นเรื่องราวของชาวราศีเมษพฤษภมิถุนกรกฎราศีสิงห์และราศีกันย์ ส่วนวันอังคารจะเป็นเรื่องราวของชาวราศีตุลพิจิกธนูมังกรกุมและมีนครับให้ติดตามตามนี้ และวันนี้ครับเรื่องราวมหามงคลที่เป็นเรื่องราวของมหาราชผู้ประดิษฐ์อักษรไทยคือองค์พ่อขุนรามคำแหงมหาราชจะเป็นสกู๊ปพิเศษในช่วงท้ายของรายการช่วงแรกก็ฟันธง ใน6ราศีแรกเหมือนเดิมครับและที่สำคัญฝากประชาสัมพันธ์แฟนรายการทั่วโลกและทั่วฟ้าเมืองไทยว่า ในวันที่2และ3พฤศจิกายนนี้จะมีพิธีทำบุญให้ดวงวิญญาณทารกที่ถูกทำแท้งทั่วโลก ในวาระที่เป็นมหามงคลบุญของชาวพุทธคือออกพรรษาก่อนเข้าพรรษาเราทำบุญให้ดวงวิญญาณทารกที่ถูกทำแท้งที่วัดบัวขวัญพระอารามหลวงจังหวัดนนทบุรีพอหลังออกพรรษาอาทิตย์แรกคือเสาร์อาทิตย์วันที่2และ3พฤศจิกายนก็จะทำบุญให้ดวงวิญญาณทารกที่ถูกทำแท้งณวัดไตรสามัคคีจังหวัดสมุทรปราการครับใครที่ปรารถนาจะทำบุญให้ดวงวิญญาณทารกที่ถูกทำแท้งได้ไปบังเกิดในภพภูมิที่ดีก็ขอเรียนเชิญไปร่วมพิธีในวันที่2วันที่3พฤศจิกายนนี้นะครับเอาละครับเรื่องราวของดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีเมษถึงราศีกันย์ระหว่างวันที่28ตุลาคมถึง3พฤศจิกายนจะเป็นอย่างไร เชิญติดตามครับ ดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีเมษประจำวันที่28ตุลาคมถึง3พฤศจิกายนนะครับเป็นจังหวะที่ชาวราศีเมษ มีโอกาสมีจังหวะที่ดีกว่าเดิมแต่คุณจะเจออุปสรรคจากปัญหาของกรรมเก่าเจอคนกวนประสาทหาเรื่องหาราวหรือเอกสารขั้นตอนในการติดต่อมีปัญหาแต่ผมอยากจะชี้เห็นอยู่อย่างหนึ่งว่าอย่าไปคุกคลีหรือเล่นกับปัญหาเพราะสุดท้ายแล้วคุณจะผ่านปัญหาและอุปสรรคไปได้ สุดท้ายแล้วก็สำเร็จ คืออย่าไปมีอารมณ์กับปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้นให้คิดว่า สุดท้ายแล้วผ่านไปได้ เพราะฉะนั้นเองก็ขอให้คิดดีทำดีมีความตั้งใจในเรื่องราวดีๆเรื่องการเงินมีรายจ่ายแต่รายรับก็เกิดขึ้นไม่ต้องกลัวเป็นเรื่องธรรมดาไม่ต้องงกไม่ต้องประหยัดไม่ต้องกังวลส่วนความรักในจังหวะนี้ใครที่เจอคู่ไม่เป็นคู่แท้มีเกณฑ์ที่จะเลิกหรือพลัดพรากแต่ถ้าเกิดใช่คู่แท้มีเกณฑ์ที่จะห่างไกลเพราะเขาเดินทางไกลไม่เป็นไรเดี๋ยวก็กลับมาเจอกัน ราศีพฤษภ 28 ตุลาคมถึง 3 พฤศจิกายนนะครับราศีพฤษภดวงชะตาจะมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชค โดยเฉพาะดาวพุธซึ่งเป็นเลข 4 โคจรในมุมที่ก่อให้เกิดพลังก็จะมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่จากการซื้อขายเจรจาหรือการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงจะประสบความสำเร็จครับอุปสรรคหรือปัญหาที่เคยเกิดขึ้นผ่านพ้นไปจังหวะนี้จะมีโอกาสที่จะโชคดีประสบความสำเร็จในการซื้อขายเจรจาสมัครงานมีเกณฑ์ที่จะปิดการขายมีเกณฑ์ที่จะสร้างผลของการทำงานเพิ่มยอดได้ตามปรารถนาแก้แหวนเงินทองไหลมาเทมาความรักมีความสุขดีฟันธงครับ ชาวราศีมิถุนดวงชะตาในช่วงวันที่ 28 ตุลาคม ถึง 3 พฤศจิกายนนะครับจังหวะนี้ชาวราศีมิถุนเนี่ยเป็นจังหวะที่คุณจะเจอคนรู้ใจ ใครที่มีคู่อยู่แล้วระวังให้ดีเพราะจะมีอาการที่เรียกว่า ปันใจจะมีโอกาสที่จะมีความสุขในความรักกระดีกระดามีความฝันสมปรารถนาที่เคยเบลอมึนตึงก่อนหน้านี้ประมาณสักครึ่งเดือนชาวราศีมิถุนมีอาการเบลองงมึนหลงลืมเสียเงินมีปัญหาจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ผ่านพ้นฟันธงครับ ชาวราศีกรกฎดวงชะตาระหว่างวันที่ 28 ตุลาคมถึงวันที่ 3 พฤศจิกายนถือว่าเป็นจังหวะดวงชะตาที่ 1 มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ 2 งานขยับขยาย 3 บริวารอยู่ในโอวาทปัญหาต่างๆคลี่คลายมีผลดีแห่งความสุขและความสำเร็จเกิดขึ้นตลอดทั้งสัปดาห์ขอให้คิดดีและทำดีรับรองว่าคุณจะประสบความสำเร็จในวิถีแห่งดวงชะตาฟันธงครับ ชาวราศีสิงห์ระหว่างวันที่ 28 ตุลาคมถึง 3 พฤศจิกายนเป็นจังหวะดวงชะตาที่มีเกณฑ์ 1 เดินทางไกลจะเดินทางไกลจะเดินทางใกล้ติดต่อประสานงานจะประสบความสำเร็จ 2 ได้เงินก้อนใหญ่และมีโอกาสที่จะมีงานใหญ่ๆเข้ามามีโอกาสที่จะสมหวังสมปรารถนาคนรักเป็นกำลังใจมีคำถามต่อว่าแล้วถ้าเกิดคนรักไม่เป็นกำลังใจนะแปลว่ามันไม่ใช่คู่แท้มันเป็นคู่สร้างปัญหาก็ตัดมันทิ้งไปก็จบนะครับเพราะว่าระหว่างนี้ดวงเรากำลังดีอย่าเอาอีกหนึ่งดวงของชีวิตที่ไม่ใช่คู่แท้มาเป็นเรื่องของความรำคาญที่ทำให้เกิดปัญหาแล้วคิดรักตัวเองให้เป็นก่อนและคุณจะสมหวังสมปรารถนาในจังหวะนี้ดวงชะตาทำบุญได้กุศลผลบุญเกื้อกูลทำบุญทุกครั้งทุกคราอุทิศบุญให้เทพนาคาพญานาค จะเกิดสมบัติและเสน่ห์เมตตามหานิยมกับคุณที่เกิดในราศีสิงห์นั้นทุกประการฟันธงครับ ชาวราศีกันย์ ดวงชะตาชาวราศีกันย์ระหว่างวันที่ 28 ตุลาคม ถึงวันที่ 3 พฤศจิกายน เป็นจังหวะที่ดวงชะตาชาวราศีกันย์ลงล็อกที่จะประสบความสำเร็จ 1. คิดออกบอกถูก คิดจะทำมาในเรื่องใดๆ สิ่งใดๆที่เคยเกิดแล้วมีปัญหามาก่อนหน้านี้ ปัญหาต่างๆคลี่คลาย สมัครงานได้งานทำเรื่องกู้ยืมเงินจากธนาคาร ไม่ผ่านมีปัญหาเครดิตมีปัญหา ระหว่างนี้ผ่านประสบความสำเร็จ เป็นจังหวะที่ดีขอให้คิดและพูดในเรื่องที่สร้างสรรค์ หวังในสิ่งที่เป็นไปได้ แล้วก็ลงมือลงแรงกายแรงใจในการทำรับรองว่าจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี แล้วคุณจะเจอคู่จากการทำงาน ในการประสานงานในการเดินทางและการติดต่อจะเจอคู่และคนรักจากการทำงาน หรือคู่ช่วยเหลือเกื้อกูลในการทำงานได้เป็นอย่างดีฟันธงครับ เอาละครับนี่คือเรื่องราวของชาวราศีเมษถึงราศีกันย์ใครเกิดราศีตุลพิจิกธนูมังกรกุมและราศีมีนวันพรุ่งนี้พลาดไม่ได้ ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรผมจะมีคำตอบให้แบบฟันธง ส่วนใครที่ฟังแล้วยังไม่จุใจอยากจะรู้เรื่องราวของดวงชะตาให้ชัดเจนลองใช้บริการบัตรฟันธงการ์ดไม่ต้องเสียนาทีละ9 บาทโทรมาที่ 029382115-6 หรือที่ 025159222 ครับเอาละครับนี่คือบริการใหม่ผ่านบริการบัตรฟันธงการ์ดที่จัดให้สำหรับทุกคนทุกท่านที่อยากรู้ดวงชะตาหรือท่านไปติดตามกิจกรรมบุญเรื่องราวของการสร้างบุญสร้างกุศลอนุโมทนาบุญได้ใน Facebook Fanpage เรียกหาที่ชื่อภาษาไทยว่าโหรฟันธงลักษณ์เรขานิเทศแล้วก็กดถูกใจแฟนรายการทั่วโลกจะได้ประสบพบเจอผมทุกวันผ่าน Facebook Fanpage ผมเล่น Facebook ด้วยตัวเองครับเอาละครับนี่คือสิ่งที่อยากบอกกล่าวเล่าขานใครที่อยากจะได้ล่วงรู้ถึงพระบิดาแห่งอักษรไทยเราคนไทยทั่วโลกมีภาษาไทยใช้เพราะพระองค์ท่าน ตอนหน้าพลาดไม่ได้พักชมโฆษณาสักครู่แล้วมาพบกับเรื่องราวอันเป็นประวัติศาสตร์มหาราชผู้ประดิษฐ์อักษรไทยอีกสักครู่ครับ
ของขายไม่ได้ ลูกหนี้ก็ไม่จ่ายตังค์
แฟนไม่ยอมกลับบ้าน ชีวิตแย่จริงๆค่ะ
ปีนี้เหตุการณ์ร้ายที่ถาโถมเข้ามากำลังจะผ่านพ้นไปฟันธง ด้วยอิทธิพลของเทพราหูในขณะโคจรย้ายราศีหลังจากนั้นฟ้าจะเปิดเป็นราหูรับทรัพย์ในตำแหน่งที่ดีต่อดวงชะตาของคุณในรอบ 18 ปีโครงการสร้างเทพราหูประดิษฐาน4ภาคและโครงการสร้างเหรียญเทพราหูเต็มองค์ทรงครุฑจึงเกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศไทย มวลสารนวโลหะผ่านพิธีมงคล7ประเทศ และผ่านพิธีมังคลาภิเษกโดยผู้เชี่ยวชาญ4ภาคตามความเชื่อแต่โบราณผู้ครอบครองจะโชคดีมีสุขฟันธงครับ
มีไว้เป็นสิริมงคลนะครับ
รู้สึกดีจริง ๆ ค่ะ
บูชาเหรียญเทพราหูทรงครุฑได้ตั้งแต่บัดนี้ร่วมบุญสร้างพระอุโบสถวัดบัวขวัญจังหวัดนนทบุรีโทร 02-515-9222 02-938-2115-6 ครับ มาแล้วมาไวเร็วรี่ ผมอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยครับอุทยานประวัติศาสตร์เบื้องหลังผมนั้นเป็นมหาราชทำให้ชาติไทยดำรงคงอยู่ด้วยการจารึกอักษรไทยเรื่องราวของพระราชประวัติของพระองค์ท่านมีความยิ่งใหญ่การเวลาจำเนียนการผ่านมานับเกือบพันปีตั้งแต่ปีพุทธศักราช 1800 พระองค์มีพระบารมีที่ยิ่งใหญ่ที่สร้างความเป็นชาติไทยเมื่อ 755 ปีที่ผ่านมาและโดยเฉพาะในปีที่พระองค์ทรงประดิษฐ์อักษรไทยเมื่อปีพุทธศักราช 1828 สถาปนาการปกครองแบบพ่อปกครองลูกเอาละครับไปกราบสักการะพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเชิญครับ คุณที่เป็นนักเรียนนักศึกษาที่จะสอบเข้าเรียนต่อจะสอบเนติบัณฑิตสอบเลื่อนขั้นทางราชการต้องหาโอกาสมากราบสักการะพ่อขุนรามคำแหงนี่แหละครับเพราะพระองค์เป็นพระราชบิดาในการประดิษฐ์อักษรไทยเอาละครับผมจะนำกราบถวายบังคมขอพระพรขอให้กราบตั้งดวงจิตระลึกนึกถึงและได้กล่าวตามผมไปเป็นลำดับนะครับ พระยะเกมะพยะรามคำแหงมหาราชบูรพาเยจะเรวโส สุขังนกัสโป ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทข้าพระพุทธเจ้านายลักษณ์เรขานิเทศขอตั้งดวงจิตอุทิศบุญกุศลที่ข้าพุทธเจ้าสร้างข้ามชาติข้ามภพ ขอบุญกุศลนั้นถวายเป็นพระราชกุศลแด่ดวงพระวิญญาณขององค์พ่อขุนรามคำแหงมหาราชขอพระองค์จงแผ่พระบารมีประทานพระพรให้ข้าพุทธเจ้าตลอดจนสาธุชนเปล่งวาจาอันใดจงมีสติปัญญาใช้ภาษาแห่งพระองค์คือภาษาไทย จงมีความรุ่งโรจน์รุ่งเรืองเจริญก้าวหน้าจะคิดอ่านเขียนเรียนศึกษาจงมีปัญญาเฉลียวฉลาดสว่างไสวด้วยพุทธธรรมน้อมนำให้เกิดบังเกิดความสุขความเจริญเป็นที่รักแก่มนุษย์และเทพยดาทั้งหลายขอการมงคลนี้จงเกิดขึ้นแก่ข้าพุทธเจ้าตลอดจนสาธุชนทั้งหลายแฟนรายการคุยขโมงข่าวเช้าด้วยทุกประการตั้งแต่บัดนี้สืบไปเมื่อหน้าด้วยเทินด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ในยุคสมัยของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเนี่ยถือว่าเป็นยุคไพร่ฟ้าหน้าใสและที่สำคัญคือพระองค์จะแขวนกระดิ่งนี่เขาอาจจะจำลองนะครับมาให้ใหญ่หน่อยนะครับเป็นคล้ายกระฆังแต่เป็นกระดิ่งพระองค์ก็ทรงฟังกระดิ่งที่ประชาชนเดือดร้อนทุกข์ร้อนใจแล้วลั่นกระดิ่งพระองค์ก็มีพระมหากรุณาธิคุณตัดสินความมีความยุติธรรมปกครองประเทศบริหารประเทศด้วยความรักเพราะฉะนั้นใครก็ตามทีที่มาที่อุทยานประวัติศาสตร์จังหวัดสุโขทัยอธิษฐานไหว้ท่านเรียบร้อยนะครับ อุทิศบุญกุศลถวายพระองค์ท่านขอพรเรียบร้อยมาสั่นกระดิ่ง พรนั้นจะสำเร็จขอให้แฟนรายการมีความร่มเย็นเป็นสุขและคำอธิษฐานที่ผมได้อธิษฐานเมื่อสักครู่นี้จงสำเร็จแก่ทุกคนทุกท่านประเทศชาติและพระศาสนาตลอดจนทุกคนทุกท่านที่ชมรายการให้โชคดีด้วยทั่วหน้าครับเอาสาธุ
มาแล้วมาไวเร็วรีเปิดดูทีวีช่อง TGN
นั่นคือกระดิ่งที่ผมได้สั่นและเป็นมหามงคลที่ได้กราบถวายราชสักการะ และในวันที่ 24 ตุลาคมที่ผ่านมาผมได้ไปสั่นกระดิ่งอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ไปเปิดกลวยแสดงราชสักการะเคารพต่อดวงพระวิญญาณของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชก่อนจะประกอบพิธีเททองหล่อพระกิ่งพ่อขุนรามคำแหงมหาราชที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุเพื่อเป็นพระกิ่งที่ระลึกมอบให้ท่านที่ร่วมบุญกฐินเป็นสายกฐินประจำปีนี้เอาละครับนี่คือมหามงคลประวัติศาสตร์ที่เราต่างเทิดพระเกียรติถวายบุญกุศลพระกุศลแด่ดวงพระวิญญาณของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชและใครที่อยากทำบุญถวายแด่พระองค์ผมเรียนเชิญร่วมพิธีทักษิณานุปทาน อุทิศถวายแด่ดวงพระวิญญาณของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชและมหากษัตริย์แห่งสุโขทัยสมัยณพระโบสถวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดสุโขทัยในวันที่ 9 พฤศจิกายนนี้เวลาประมาณบ่าย 3 โมงครับเราไปเจอกันที่พระโบสถวัดพระปรางเอาละครับวันนี้เวลาของสายใยไทยสายใยเชื่อมใจคนไทยทั่วโลกตอนสุดยอดฟันธงหมดแล้วครับ กลับมาพบกับผมลักษณ์เรขานิเทศได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ต้องลาไปก่อนโชคดีสวัสดีครับ
มาแล้วมาไวเร็วรีเปิดดูทีวีช่อง TGN ได้รู้ได้ดูได้เห็นจันทร์อังคารเราเน้นสุดยอดฟันธงพาไปกราบไหว้บูชาเสริมดวงชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้ม